สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการเพื่อนคู่คิดพาคุณผู้ชมมารู้จักกับผู้แทนธุรกิจคนหนึ่งนะคะที่เขามีแนวคิดในการนำวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่แล้วแต่ถูกมองข้ามให้สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่จนกลายมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นงามแบบนี้ค่ะ จากโจทย์ในการทำวิทยานิพนธ์เมื่อครั้งเรียนระดับปริญญาโทที่ต้องหาวัสดุจากธรรมชาติมาสร้างสรรค์เป็นผลงานทำให้คุณฐิติพรผู้แทนธุรกิจหลงรักเส้นใยปอที่หลายคนตีค่าให้เป็นเพียงเส้นใยเย็บกระสอบเท่านั้นทั้งที่ใยปอยังมีคุณสมบัติที่มากกว่าจนสามารถต่อยอดเป็นเฟอร์นิเจอร์และพรมที่มีจุดเด่นในลวดลายของการถักทอที่ไม่เหมือนใครค่ะ คุณพีคะเชือกปอที่ใครๆก็เห็นว่าเป็นแค่เส้นใยที่ทอกระสอบเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะก็คือมันเริ่มจากการที่พีชสงสัยแล้วก็ไปสังเกตกระสอบข้าวเนี่ยว่าเอ้ยมันมีคุณสมคุณสมบัติพิเศษอะไรเนาะที่มันสามารถใส่เมล็ดพันธุ์พืชหรือว่าข้าวได้
อืม ค่ะ
พอไปศึกษาแล้วเนี่ยมันก็คือมีคุณสมบัติที่เหมือนกับไม่เป็นเชื้อรา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีความเหนียวมีความคงทนก็เลยหยิบไอ้ตัวเส้นใยชนิดนี้มาพัฒนามาต่อยอด
อืม อืมและสำหรับการออกแบบล่ะคะ
เรื่องราวของแรงบันดาลใจในการนำมาสร้างผลงานเนี่ยก็คือในเรื่องของสายน้ำและปรัชญาเซนการเลื่อนไหลของสายน้ำเมื่อไหร่ที่น้ำไปกระทบกับสิ่งมีชีวิตหรือ
อืม
หินในธรรมชาติในในผืนน้ำเนี่ยก็จะเกิดลวดลายที่เป็นวงน้ำ สิ่งเหล่านี้เองที่มันจะมาอยู่บนผลงานเรา
คุณพีคะแอนทราบมาว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นของคุณพีเนี่ยทุกๆกระบวนการผลิตใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่เลยค่ะก็คือทุกกระบวนการผลิตของเราเนี่ยใส่ใจในสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกกระบวนการเลยค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกปอการคัดแยกเส้นใย
ค่ะ
การย้อมสีธรรมชาติที่ไม่ใช้สารเคมีในอย่างงานผลงานชิ้นใหม่เนี่ยที่เรานำ หินมาประดับตกแต่ง
ค่ะ
เพื่อเป็นการวางในผืนพรมเนี่ยเรามองในเรื่องของการประโยชน์วิธีการใช้ว่าพรมเนี่ยคือการเหยียบการเดินการย่ำเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาเดินมาเหยียบมาย่ำบนผืนพรมที่มีก้อนหินประดับตกแต่งอยู่มากมายเนี่ยก็เหมือนกับการกดจุดฝ่าเท้านวดฝ่าเท้าไปในตัวเพื่อที่จะทำให้เหมือนการบำบัดสุขภาพกับร่างกายเราด้วยใช่
เข้าไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นงานที่เกิดจากความช่างคิดช่างสังเกตจริงๆเลยนะคะเพราะนอกจากจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีดีไซน์ที่แปลกใหม่แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมการจ้างงานในชุมชนและยังเป็นการช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยเอาไว้ได้อีกด้วยแหละค่ะและเช่นเคยข้อมูลดีๆแบบนี้สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ